ตึงพ่อเต้ยเจอของกับพ่อเต้ย
ปาด
พ่อเต้ย
บ่เคยได้เก็บจักเที่ยพี่น้องพี่แม่นเบิดพี่
อุ้ย
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โหดแท้
เห็ดเพิงแดงอีหยังพี่น้องเนี่ยนี่ปาด เอ้ยพุ่นแม่เต้ย
เบิ่งเจ้าเบิ่ง
นี่นี่ตีนเหยียบว้าย เหยียบเหยียบดอกบักได้พี่น้อง ปาด
เบิ่งแม่แม่นเบิดอโลดพุ่น
พุ่นพุ่นแม่นเบิดพี่น้อง
อู้เป็นหมู่เป็นกลุ่มเลย
พุ่น เอ้ยพี่
โอ้มาคักมาแน่
สุดยอดครับผมพุ่น มีเทิงเฒ่าเทิงหนุ่มครับผมปาดพุ่นครับผม
โอ้ยแม่นเบิดอโลดพ่อเต้ย
เฮ้ยแม่เต้ยหัวใจสิบ้าพุ่น
พี่
บูจุ่ม
พี่กะแม่นพี่
อู้ยใจเย็นใจเย็นแม่เต้ยใช่ใช่ เอาเต้นเลยแม่เต้ยบาดเอา
อุ้ย
หลายหลายสาวทุกตาอุ้
ดอกใหญ่ดอกงามแฮงพ่อเต้ย
ย เห็ดเพิงแดงหยังพี่น้องเนี่ยนี่ปาด
ขนาดเลย
แม่เต้ยนั่งใช่แล้วครับผม
เบิ่ง
ปาดดอกตูมครับดอกตูม
ป๊าด
เปิดที่สุดอู้ยงามแม่แม่เต้ย
อุ้ยสี่ดอก
อ้าวบาดจะได้เก็บ จะได้เก็บน้ำเพิ่นแล้วครับผมบาด
เห็ด ค่ะก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว FC ทุกท่านทุกหม่องทุกบอน ขอสวัสดี FC ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ มื้อนี้ก็นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าเตกกับมาพิกัดบ้านน้องเมกตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าละพี่น้อง ไปเลาะป่าเลาะดงเลาะป่าเลาะเขานำพ่อเตยแม่เตยพี่น้องว่าสิพ่อสิมานเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะไปกันเลยจ้า
สวัสดีครับผม FC นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกคู่คน คู่หมองคู่บอลแหละครับผม พอกันเสาร์วันที่21เมษายนพ.ศ. 2568เด้อครับผม พาขึ้นมาสูงแน่ครับมื้อนี้ขึ้นลำหัวโดนหน่อยหัวโดนใหญ่ครับผม จะมีหยังบ่ไปลุ้นไปชมมึงครับพ่อเตยเบิ่งครับผม ดอกแรกแหกมันแม่เตย
สวยๆเลย
สวยเลยครับผม
อู้ยขาอวบเนาะ งามเลย
นะขอให้เพิ่งไว้ครับผมไปเนาะหมู่เพิ่นครับ ยังสวยๆอยู่ครับ
สิมานบ่พี่น้องมื้อนี้มื้อที่เท่าใดแล้ว มื้อที่สี่ที่ห้าแล้วเนาะ
แม่น เอาสองดอกได้แม่เตยแม่นบ่
อ๋อแม่นแม่นแม่น
โอ้โหสองดอกสวยๆเลยครับผม
อ๋อยังมีหมานอยู่ งามเลย
งามครับผม
ผึ้งแดงซีพี่น้องโอ้แพ็คคูพูด
สวยเลยอู้นี่ดอกน้อยมันไม่เตยนี่นี่นี่
เออเห็นเห็นเห็น
งามครับผม
ขาเพิ่นพุ่น
สุดยอดครับ
อ้าวมื้อนี้สิมานหน่อยมานหลายส่ำใดก็มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง
นี่ดอกสวยๆแม่เตย
มันดอกงามคือเก่าเนาะ
แม่น
แต่ว่าสิบ่หนาเนาะพอเตยออกบ่หลายแล้วหลายมื้อแล้ว
แม่น สวยอยู่แม่เตย
งามอยู่งามอยู่
สวยๆครับผมสวยๆ
ขาใหญ่ๆเลยตัวนี้ คือดอกงามแต่พ่อเตย
สวยเลยแม่เตยดอก้
โอ ยงามคักเนาะ
แม่น
ใหญ่แห้งขุดนะ
สุดยอดครับผม
ขุดอีกดอกขุดอีกดอกสวยแห้ง
พี่ดอก
มันคือดอกใหญ่แท้
เมื่อวานตื่นเต้นแห้งพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ วือๆบาบๆเด้อเมื่อวาน
เบิ่งขา
ฟ้าวแห้งครับผม
อู้อันซ่อนขาอู้ยังมีดอกงามอยู่เด้
สวยๆครับผม
มีทั้งอีกดอกพ่อเตย
ไหนล่ะ ขอนำแม่เตยไปครับผมแม่เตยตาดีก็พ่อเตยมัน ป๊าดดอกอู้ยพุ่นยังเอาไม้พุ่นอีกดอกนึง
เฮ้ย
อู้แดงนี่พุ่น
แนมบ่ทันเห็นอยู่เด้อพี่น้องเอาดอกนี้ก่อน
ป๊าดสวยๆเลยครับผม
อ้าว หมู่เพิ่นมาก่อนหมู่เพิ่นกะมานแม่เตยพ่อเตยกะมานคือกัน
สวยๆครับผม หมานคือกันแหละครับผม
อุ้ยขายาวๆเลย
พุ่น เด้พุ่น อยู่ในเงาไม้พุ่น พี่ครับผม
โอ้ย
แม่เตยบ่เห็นครับ กินเป็น
เฮ้ยงาม
สวยๆเลยครับผม
งามแฮง อ้าวยังได้ขอหลายดอกอยู่เด้อมื้อนี้เด้องามๆเลย
มาแล้วแม่เตยเฮา
ดอกสวยๆเลยเนาะ อ้าวกะปิหอยเพิ่นก็มีพุ่นอีกดอก
อ้าว ใส่ล่ะ โอ้พี่ โอ้นี่แม่ใต้อันนั้นก็แม่นตัวเฮา
โอ้
นี่กอเตยหลายดอกอยู่
โอ้ยังมีหมาน
เอามันหมานเฮา
ยังมีหมานพี่น้องเอ้าเห็ดผึ่งเหลือง
ลุยไปเรื่อยๆครับผมนี่
ทางใดโอ้
โอ้ยแม่นเบิดเถอะพี่
อ้าว
โอ้ยมีทั้งหน่อยทั้งใหญ่ครับผม
คุณนะ
บังแน่เด้อครับ นี่ใต้ๆครับเห็นแต่ขา
สวยเลย
พี่แม่เตย
นี่
เอาเลยนี่
กะปิหน่อยเพิ่น
แม่น พุ่นผู้หลายดอกเด้เลย พี่ใต้อันกอเตยก็แม่นเท่า
เอ้า
ผู้ขึ้นไปเทิง
สิมีหมานแล้วเนาะ
มันหมานครับผม
หน่อยเพิ่น
เอาเจ้าไม่เตยเจ้า
อ้าวตัวนี้คนละครึ่ง
พุ่นทั้งเทิงก็แม่นเด้อเฒ่าเอ้ย เอาเก็บมา
เอ้าตัวนี้ได้แต่อัน
โอ้นั่นเปิดแน่เปิดแน่ใบตองเปิดเด้
นี้เทิงๆแห้งงามแท้
โอ้ยงามครับผม
สวยๆเลย
ปื้อบ้าๆแม่ขออภัยครับผม เอาเต็มที่แล้วพ่อเต้ย นี่เท่านี้สิ
ดอกงาม
ในไต่นี่ครับผมอู้นี่ลองเห็นตะขานี่แล้ว
เดี๋ยวให้เปิดก่อน
อุ้ยเป็นจันได้
เอาหลายดอกเลยบานนี้
เปิด
เดี๋ยว ให้เอาอันนี้ออกก่อนเตยออกก่อน
สุดยอดแล้วครับผม งามๆเลยครับ
อุ้ยคืองามแต่บานสามดอกเรียง
เอา ปูเพิ่นอยู่ใต้ใบตองไม่เต้ยเอา
สามดอกเรียง
เทิงๆเปิดเบิ่งอีกเด้อฮะเพิ่นมีอีกเทิงๆน่ะ
เดี๋ยว
ใบตองอยู่บ่ปกอยู่ สวยๆครับผม
เตยเตยเตยพี่น้องเตยปักแม่เตย
เอา
อ่ะ
โอ้เจ็บแห้งครับผม
น้ำเตยอื้องามเฮงเนาะ
สวยๆครับผม
มันพูดอีกไหม
พี่อีกครับพี่
อ้าวเป็นหมูเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มอยู่ครับผมนี่
อื้อดอกนี่
โอ้สองคือกันนี่แม่เต้ย
ปาดเอา
นี่อยู่ใต้ใบตองกับแม่นนี่
ดอกนี่คือสวยแท้ว้า
สวยเลยครับผม
พุ่นนะเดี๋ยวเอ้า
งามๆครับผม
งามเลยบ่เนี่ย เอ้ยดอกไหมพุ่นนะทองเพิ่น
เจ้าไม่เต้ยเจ้า ทองยังขาวๆอยู่ครับผม
ผึ่งเหลืองเด้อพี่น้องนี่แกงแซ่บ
อ้าวมาเจอ
เอารุดมือแม่เตยอีก <laughs> โอ้ยมือนี้คือรุดมือดีแท้เนาะ
เอาเบิ้งในกระตาเบิ้งบานเอา
อ่ะนั่นน่ะแม่นบ่นั่น
แม่นนี่เหี้ยแล้วครับผม
<laughs>
เริ่มแล้วนี่ครับ
เป็นหมู่เป็นกลุ่มอีกคือเก่า
มันหมานครับผม
คนละครึ่ง
เจ้าปื้ยแม่เตยบ่เห็นตอนหนาเจ้าก็แม่นเด้อพี่มาเปิดพี่ก่อนดิ
เดี๋ยว
พี่
หาหมองเหยียบก่อน
นี่เปิดไปตอง สูงๆพี่ครับผม
เพราะว่าน้ำเด้
โน่นๆขึ้นนี่แม่นเบิดเลยนี่ น้ำเตยครับ
<laughs> น้ำเตยเด้
พอเตยแนมเขาเห็นแต่ขาโอ้ยแม่นเบิดตัวแม่เตยนี่
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคอยใจเย็นๆพอเตย
ค่อยเปิดค่อยเปิดค่อยเปิด
<laughs> เพราะว่าน้ำเตย
น้ำเตยครับผม
พี่ นี่ก็แม่น
ฝ่าแห้งบ่ได้ครับผม
น้ำเตยก็เมียเตยเด้อบัดนี้ <laughs> โอ้
แม่น เอาเจ้าโอ้ ยงามแห้งพี่น้อง
งามแฮง
ทางใต้เจ้าก็แม่นเด้อเนี่ยใต้ใบตอง
อุ้ย เออเดี๋ยวสิเปิดไปตีงแห้งบ่ได้น้ำเตยปัก
เอา ค่อยๆถอยลงมาไม่เตยนั่นน่ะขอว่ามันขาเพิ่นหลังใต้เจ้าน่ะ
ใช่นี่บ่
เออเบิ่ง
เอ้
โอ้ยแม่นอีหลี
ยพอเตย เอ้
แม่เห็นแต่ขาครับผม
ย ปาดเอาเนี่ย
สวยๆเลยครับผม
เอาออกงามๆก่อน
เบิ่งดีๆแล้วก่อนนี่ล่ะมีหมูในใต้ใบตองอีกครับผม
สวยๆเลย
สวยหาครับผม
บ่มีทั้ง นะ
สุดยอดครับ จ้าไม่เตยอุ้ยขนาดจังสิจะตามเด้เนาะ
เอ้ยแพ็คคู่งามๆเลย
เมื่อวานพี่น้องเพิ่นก็สั่งหลายหาให้เพิ่นบ่ได้ครับผม
<laughs> เฮ็ดออกหน่อยเนาะ
แม่น เตะหมานอีกแล้วพี่น้อง
สองดอกงามๆเลย
สวยๆเลยครับผม
กำลังพอเตะ
กำลังที่ว่ามันบ่ได้ใหญ่พี่น้องเอาดึกเท้าดึกโอ้สวยๆเลยครับผม
งามเลย
งามครับผม มาเตะพี่
งามเลยเนาะ
สวยๆครับผมยังสวยๆอยู่ครับผมผึ่งเหลือง
ผึ่งเหลืองพี่น้อง
ผึ่งขมิ้นแล้วครับผม
ผึ่งขมิ้นผึ่งเหลืองผึ่งขมิ้น โอ้ยังงามเด้อ
สวยเลยครับผม เตะอยู่ดอก
สวยๆเลยเนาะ
สวยๆเลย
งามคือเก่าพี่น้องดอกเพิ่น
งามๆเลยครับผม
คุณขมิ้นพวก
โอ้พูน ดอกนึงไม่ใช่ปุ๊บ อ๋อมันหมันครับผมมันหมัน
อุ้ยบ่แม่นดอกเด้อพ่อเตยพี่นี่
โอ้ยเปิดน้ำในใบตองครับเพิ่นแม่ปะปาด
นี่ ตัวนี้ก็แม่น
ฮะ ให้แม่นบน
แม่นนี่เด้
สวยๆครับผม
ลงเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เปิดซะก่อน นะ
โอ้ นี่ครับผม นี่แม่นเบิดครับผม
แม่นเบิดเลย
งามๆ เลยครับผม เก็บเลยแม่เต้ย เก็บเลย
ดอกเพิ่นพอดีงามเลยแกงแซ่บ
สวยเลยครับ
โอ้ ดอกน้อยเพิ่นก็มี
แกงหอมห่วยๆ ครับ เห็ดใหม่ๆ นี่ครับผม
ได้สูนก็สิเอาเด้อบาดนี้
เอาเลย มันได้สูนเลย แล้วไปเอาไว้เพิ่นเหี่ยวขึ้นคือเก่าครับผม
แม่น หมู่ใหญ่เด้นี่
ถือว่าผ่านครับผม
ถือว่า
โอ้ สองบ่เนี่ยครับ
สองแล้วเนาะ
โอ้ สาม <laughs> ตะปอกเพิ่นก็เอาครับผม เออ เอา
สีสันเพิ่นเนาะ
สีสัน สวยๆ เลยครับผม
เข้าป่าเห็ดผึ้งแดงซี่บ่ผ่านปานใดพี่น้อง มื้อนี้ได้บ่หลาย ก็เลยนำเห็ดผึ้งป่าย่างเนาะ
แม่น
สวยๆ เลย โอ้ ผึ้งขมิ้น
ผู้นี่ ทางใด หลังเหลืองๆ แม่นบ่น่ะ
แม่นแม่นแม่น
สวยๆ เลยครับผม
โอ้ย ดอกเพิ่นเนาะ งามแฮง เห็นไหม ตุกปุกเลย
สวยๆ ครับผม เอาไหมเต้ย
โอ้ย แต่หัวสักเนาะ พ่อเต้ยเนาะ
สักกับบ่เป็นหยังดอกแม่เต้ยเอ้ย น้ำมีอยู่
มันอยู่เทิงฝั่ง เห็ดผึ้งเขาน้อย
แม่น
อยู่สูงแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
มันหมานครับผม เต้ยย่างขึ้นไปใส่แล้วครับผม มันหมานครับผม ใส่ละ
เหลืองสองดอก
โอ้ สองบ่ มันหมานครับผม มันหมาน
ออกไม่ฟังทอง
อู้ นี่ดอกนึงแม่เต้ย เอาดอกนี้ก่อน โอ้ย สวยแฮง นี่บ้านแม่นล่ะนี่
โอ้ย ย่างกายเพิ่นเนาะ
โอ้ สวยๆ เลยครับผม มันหมานเลยครับผม
ย่างกายบ่เห็น โอ้ย บ่มีกลุ่มเพิ่นอยู่
สวยเลยครับผม
มีฝั่งห้วยฝั่งฮ่อง
เริ่มไปเรื่อยแล้วครับผม
นี่อีกดอก ดอกมันก็งาม สีเหลืองอุ้ยเลย
อู้ พี่น้อง โทษ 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 นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
โอ้ ดอกงามเนาะ ดอกสวยเลยพี่น้องนี่
สวยเลยครับผม
งาม สวยงามแฮง
พูนฝากเจ้าทึกเทิงแม่นบ่เฒ่า พูน พูนเห็นแต่ขา พูน พูน พูนแม่นบ่ พูน พูน สูงสูง พูนเฒ่า
แม่น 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 อยู่เทิงพูนเดียว
เอาคอยหาไปเรื่อย เดี๋ยวก็หมานไปเองหรอกครับผม
มาแล้ว มาแล้ว
มาฮอดสายๆ ก็นี่ก็
โอ้ บ่แม่นเฒ่าบ่
มันเฒ่าแล้วบ่ คือ
โอ้ บาย เอาได้อยู่เด้
พอได้บ่ เออ เอามาแกงได้ครับผม
แกงได้คือเก่า ผึ้งเหลือง
เตยยืนเฝ้าเลย
สวยๆ เลย
ปุ้ย เปิงเคิงเลย
เห็ดผึ้งเขาพีดอกหนึ่ง
เห็ดผึ้งเขาขาขนตัวเฒ่านี่
แม่น นี่สวยเด้
อยู่เทิงเคิงออกให้ใครอยู่
โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งผึ้งเขา
สุดยอดเลยครับผม
ออกในฝั่งห้วยแม่เตยลงมาตึงเลย
เอ้า
พูดดอก
ดอกคุณ
ดอกบานเพิ่นงามๆ เลย
ตาพ่อเตยนี่พ่อ
<laughs>
ตาบักขามขี่พี่น้อง
พ่อเตยเพิ่นย่าง
ปาดปู
ผ่านมึงเด้อสิเปิดให้เบิ่งดอกใหญ่ๆงามๆบานก็ยังงามอยู่เด้อเพิ่นเบิ่งขาเพิ่น
สวยครับผม สุดยอดครับผม
อุ้ยเอ้า <laughs> ลูกผี <laughs> อื้องามแฮงโอ้ อันเครือไม้ติด
มีดก็มีครับผม
คุณน่ะยังงามอยู่แกงแซ่บพูดอีกดอกนึง
สวยๆครับผม อู้นี่นี่อย่าถอยอย่าเหยียบเลยนี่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 
ใช่ โอ้ยนี่บ่เห็น
ตูมเพิ่นนี่ตูมเพิ่นนี่
นี่สิมีตูมบ่ เอ้ยผึ่งเฒ่าขาขนพี่น้อง
สวยครับผม
งามๆเลย คุณเห็นบ่ดอกนั่น
เห็นเห็นเห็น
<laughs>
เห็นแล้วครับผม
เอ้า น้ำเฮ็ดผึ่งเฒ่าขาขน
แกงหอมๆครับผม
ฟัง หอยฟังหอง
หาไปเรื่อยครับผม
ดอกพอดีงามเลยตัวนี้เนาะสวยแฮง
สวยครับผม
คุณน่ะ งามๆเลย พ่อเต้ยพ่อเต้ยพ่อเต้ย
ใช่ล่ะอุ้ยเอา
พ่อเต้ยพ่อเต้ยไปพี่น้อง
ใจเย็นใจเย็นปาด
นี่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 ก็แม่น
อู้แล้วมาเหยียบแล้วนะพี่เต้ยปาด
สวยๆเลย
อุ้ยแม่นเบิดเด้อพี่น้องบ้านคอยไปแม่เต้ยคอยไป
สองเพื่อนสองเพื่อน
ปาด
โอ้ยพอโมแล้วบัดนี้
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย พูดกับแมนพูดกับแมน
อ๋อ แม่เต้ยของเขี้ยแล้วครับผมอุ้ยทางหน้าแม่เต้ยครับผม
โอ้
เอาขอถูกขอไปเด้อครับพ่อเต้ย
สวยแฮง
ไปบ่ได้ครับผม ขอถอยก่อนเด้อ
สวย เดี๋ยวเปิดปะ
อุ้ยแม่ เต้ยนางเผาเลยครับผมบ้านนี้
เฮ็ดผึ่งขมิ้นพี่น้อง
ขมิ้นครับขมิ้นขมิ้นครับผม
เอ้ามองแม่เตยพ่อเตยเก็บในโน่นมันสิบ่ออกบ่อุ้ย
ปาด แม่นเบิดเด้อพี่น้อง
สวยเลย
นี่พี่แม่ ครับผม พูดทางลุมก็มีแม่เต้ยพุ่น
นี่นี่เห็นอยู่
โอ้ย
เป็นหมู่เป็นกลุ่มเลย
เอามันหมานแล้วครับผม นี่ครับผม
ออกฟังหวยฟังหองเลยเนาะ
แม่นโอ้ยเบิ่งเบิ่งจุ่มนี่ครับผม สุดยอดครับผม ปาด งามๆเลยครับ
อ้าวสวยๆเลยพี่น้อง
เอาเก็บไปเต้ยเก็บเก็บบ้าน
โอ้ยมาพอหมู่พอกลุ่มแล้วพี่น้อง เฮ็ดผึ่งเหลือง
สวยเลยครับผม เอากำลังลุกขึ้นมาหอดครับผม
ขามัน ปาดขาไหวขาเลย สวยๆเลย อ้าวมาพอเป็นหมู่เป็นกลุ่มเลย
สุดยอดครับผม
งามเนาะมื้อนี้เนาะ
อ้าวงามๆสวยๆเลยครับ เพิ่งขมิ้นครับผม
ผึ่ง ขมิ้นก็ได้พี่น้องบางคนเพิ่นก็เอิ้นเนาะแกงแซ่บ
แมน พูดบ้านโอ้ย ครับ นี่ก็เลื่อนเร็วแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ครับผม
ดอกเพิ่น อู้งามแฮง งามแฮง
สวย สวยๆเลยครับผม หมุนออกโตเลยเหรอครับผม ไปยากครับ โอ้ย ของงามๆสวยๆครับผม งามๆเลยครับผม
ขาขาดเลย
อีกดอกนึงไม่ได้
งามเด้อพี่น้องเฮ็ดถึง
ซอแววแล้วครับผม
เป็นหมู่เป็นกลุ่มแล้วมื้อนี้
ซี่แม่เตยบานแดงซี่ครับผม
ปาด
ปาดพี่แม่นเบิดครับผม เป็นแพ็คคู่ก็มีแล้วครับผม
ดูดป่าดูดดงดูดไปดูดมามาพอ
ซอกหาครับผม
เออ
แม่นเบิดได้แม่เตย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งามเลยครับผม
สวยๆเลย นี่ก็แม่น
เก็บแม่เตยเก็บ
แต่ว่า
เก็บเฮา
แต่ว่าขาเพิ่นหน่อยเนี่ยเนาะ หมู่นี่
แม่นเพิ่นหุ้มป่าไม้สงเสียงครับผม ปาด น้อยก็ยังดีนะครับผม เป็นเห็ดแดงซี่ครับผม พี่แม่นเบิดได้เถอะ พูด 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 ข้างหลังเจ้าก็แม่น สุดยอดครับผม
สวยๆเลย
เอาเดี๋ยวไปกับพ่อเตย แม่เตยเบิ่งครับผม
ขาจอย
จอยใจบ่จอยกับบ่ฮู้แหล้วครับผม แกงแซ่บแฮง อู้ พี่ทั้งใต้ขาข่อยก็แม่นครับ
แม่น นี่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 
แม่นแม่นแม่นเบิด
เออ ตัวนี้นอน
หมานครับผม
เลย
อุ้ย ขาตัวนี้แม่งามจ้ะครับ นี่ต้นนี้เฒ่าบ่ครับ
เฒ่า เฒ่า เอาบ่ได้
พี่ พี่ พี่ดอก พี่ก็ไปเตยไม่เตยเบิ่งครับผม จะหมานหน่อยหมานหลายส่ำใดมื้อนี้
ดอกงามอยู่คือเก่า ไปสอก
อีกสองดอก
ก็พ้อเพิ่นเนาะ
แม่น
บ่พ้อหม่องหนึ่งกับหม่องหนึ่งละพี่น้อง เลาะหลายหม่องหลายบ่อนเนาะ หลายไม้
ปาด บ่เคยได้เก็บจักเทื่อพี่น้อง พี่แม่นเบิดพี่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็ดเผิ้งแดงอิหยังพี่น้องเนี่ย ปาด เอ้ย พุ่นแม่เต้ย
เบิ่งเจ้า
นี่นี่ตีนเหยียบ ว้าย เหยียบยันเหยียบดอกบักได้พี่น้อง
เบิ่งแม่แม่นเบิดอโลด
พุ่น พุ่น แม่นเบิดพี่น้อง
อู้ เป็นหมู่เป็นกลุ่มเลย
พุ่น โอ้ สุดยอดครับผม มีเทิงเฒ่าเทิงหนุ่มครับผม ปาด พุ่นครับผม
แม่นเบิดอโลดพ่อเต้ย
เฮ้ย แม่เต้ยหัวใจสิบ้าพุ่น อู้ จุ่ม
กะแม่นพี่
อู้ ใจเย็น ใจเย็นแม่เต้ย ใช่ใช่ เอาเต้นเลยแม่เต้ยบาดเอา
เอ้ย
หลายๆ สาวทุกท่าน อุ้ย
ดอกใหญ่ดอกงามแฮงพ่อเต้ย
เห็ดเผิ้งแดงหยังพี่น้องเนี่ยนี่
ปาด ขนาดเลย
พี่น้องเอ้ย บาด เอาเปิดเอาแน่แม่เต้ย อุ้ย พุ่นแม่ ขาเจ็บคอแขน
แม่ อุ้ย
แม่เต้ยม่วนคักครับม่วน
เออ ก็บ่เคยได้เก็บเนาะ
เจ้า เจ้า แม่เต้ย เจ้า
อุ้ย
ทำเวลาเลยแม่เต้ย
ปาด เบิ่ง เบิ่ง
สุดยอด
งามแฮง
พูด พูด แม่เต้ย พูด เฒ่ากับพะนั่น ระวังเด้อแม่เต้ย บ่อนเบิ่งเด้อ ใบตองอยู่นู่นนี่นี่
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อุ้ย สุดยอดครับผม คักแน่แท้
เอ้ย
เอ้ยจุ่มตัวหน้าเจ้ามาโพดแต่เท้า
ตัวนี้เอาไว้เป็นเสื้อ
แม่น สุดยอดครับผม
บานก็ยังสวย อู้ ใหญ่แฮง
พี่ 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 ไม่ได้
จุ่ม
เห็ดเผิ้งแดงหยังเอ้ยพี่น้องแนวนี้บ้านนี่ เปิดออกแน่ใบตองนี่ ไปแต่ข้าลูกนี่พี่ พี่
โอ้
สุดยอดเลยครับผม
เอ้ย นะ
สุดยอดครับผม
เอ้ย อ้าว สองจุ่มนี่
แมงไม้กัดเพิ่นกับปานนั้นเนาะ อู้
เออ ตัวนี้ อ้าว ได้ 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 ได้
ได้เบิดอยู่แล้วครับ
สาม สี่ ห้า
เฮ้ย เพิ่นได้แล้ว
นี่อีกดอก
สุดยอดครับผม พูดดอก แม่เต้ยเสียบเหยียบอยู่พุ่น
บ่ อันตัวนี้จุ่มเดียว หกดอก
อู้ นั่นนั่น เอาทั้งหลังเจ้านี่ เอาเขานี่ นี่ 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 เป็นแดงๆ อู้ พุ่น บุลูบิลี่เลยไปตอพุ่น
อู้ เฒ่ากับปานนั้นเนาะ
เออ เฒ่าก็อย่าเพิ่น
เฒ่าเด้
ไว้เป็นเสียน้ำแม่เต้ย
ได้บ่ตัวนี้
ได้ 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 ได้
ได้ ได้ ได้
นี่ นี่ เปิดเบิ่งนี่
เฒ่า
เฒ่าทุกสองดอก บ่มีสองดอกเด้แม่เต้ย
โอ้ สอง
ว้าย
เอ้า เออ อันนี้เพิ่นก็เอาไว้เนาะ
สวยๆ แม่น
เอ้า ได้คือเก่า
เบิ่งดีๆ นั่นนั่นนั่น ผู้ทางหน้าเจ้านี่ นี่ นี่ ใต้ใบตองก็แม่น
ดอกน้อยๆ ตุลุติลิ ป๊าด
สุดยอดเลยครับผม ค่อยเปิดไปแม่เต้ย เปิดใบตองนำเด้อ โน่นๆ แม่นบ่นี่ หาเพิ่นมีหมู่นี่
เดี๋ยวๆ ใจเย็น
ๆ ครับผม ค่อยๆ ครับผม ถ้าล่าไล่เนี่ย ขอโทษขออภัยด้วยครับ ตื่นเต้นแฮงครับผม บ่เคยได้เก็บจักเทื่อเห็ดเผิ้งอันนี้
เอ้ย อุ้ย ตัวนี้
นี่บ่เฒ่าเห็ดเผิ้งสีชมพูเพิ่นว่าแนวนี้บ่
แม่นบ่เตย แม่นบ่จักเนาะ
แม่นบ่จัก
แต่ว่าแม่เตยพ่อเตยบ่เคยได้เก็บเด้
เอ้ย บ่เคยได้เก็บครับผม
เอ้ย โอ้ย นี่เคลียร์
เอ้ย ยังว่าข่อยว่าโน่นๆ นี่นี่
เคลียร์นี่ขนาด
แม่เตย เสียดายเด้ครับผม
บ่เคยได้เก็บ
สวยๆ ครับผม
เนาะ แต่ว่าเพิ่นขาเหงาเด้
อุ้ย
นั่น
นี่บ่เห็ดเผิ้งสีชมพู
บ่ฮู้
พ่อเตยก็บ่ฮู้ครับผม ว่าถามเด้อเฒ่านี่
บ่เคยได้เก็บเว้ย
แม่น
เอ้ย
ค่อยๆ เด้อ หม่องใบตองโน่นๆ เฒ่าเอ้ย สุดยอดเลยครับผม อุ้ย สะออนแฮงครับผม
อุ้ย งามแฮง ขาเหงาๆ
สุดยอดครับผม
อุ้ย งามคักเลยพี่น้อง สวยแท้พ่อเตย
สุดยอดเลยแม่เตยเอ้ย บาด
กำลังได้เก็บนำหมู่เด้อพี่น้อง เบิ่ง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 
เห็ดเผิ้ง
สิบ่ให้แม่เตย
สีชมพูพี่น้อง กำลัง
ม่วนจังไดเนาะอู้
พ่อเตยบาดนี้
กลุ่มใหญ่แฮง พุ่นก็มาคักมาแหน่แท้ละพ่อเตยเอ้ย ตื่นเต้นเลย
เออ ค่อยๆ วางเด้อเฒ่า อุ้ย โอ้ ของสวยๆ ครับผม
อุ้ย แต่ว่าหัวหลุดเร็วเนาะเพิ่นนี่เนาะ
พี่
นี่ก็แม่นพ่อเตย
ใช่ ว้าย สองดอกบ่
สองดอก
สุดยอดแม่เตยเปิด ยังว่าใบตองที่ตูนๆ ขึ้น
แม่นเพิ่นเนาะ
เบิ่งเบิ่งดีๆ ครับผม
อุ้ย
สุดยอดครับผม
งามๆเลย
บ่แม่เตยตัวนี้
อาดพอเตย
มันเท่าแล้วบ่เบิ่งคักๆเบิ่งครับ
แพ็คคู เท่าก็สิเอาได้อีก
เอาได้ดอกกันแข็งๆปาดตีนนี่
นี่ เอ้ยมันติดกันแพ็คคู
สุดยอดเลยครับผม สุดยอดครับ
เอาอันกระตาพอเตยมาบาด <laughs> ตัวนี้เต็มแล้วพี่น้อง
เอาของออกนี่เด้อขนมพ่อเตยออกนี่
เอามัน เออไว้หนึ่งสักก่อน
ครับผมมันมานครับผม
เออ
ดอกสวยๆไม่เตย
คืองามแท้เนาะมันอีพ่ออีแม่เขาเอ้ยขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อให้ลูกให้หลานสุขมัน
สุดยอดครับผม
อู้ย
ตาไม่เตยเต็มแล้วครับผม
ใส่ตัวนี้นำ
เอาใส่ตาพ่อเตยบ้างครับผม
ตาที่สองนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาดอกนี้แม่งกัด
สุกัดกับธรรมดาแบ่งกันกินครับผม
เอาตัวนี้ก่อน
สุดยอดครับ
งามแห้งพี่น้อง
เฮ็ดเผิงเขายังบอกเด้อพี่น้อง พ่อเตยก็บ่เคยได้เก็บแม่เตยจนถิ่มถุงขนมครับผมเอา
มันมา
เรื่อยๆครับผม แม่เตยนางใช่แล้วครับผม
เบิ่ง
ปาดดอกตูมครับดอกตูม
ปาด
เปิดที่สุดโอ้ยงามแม่แม่เตย
โอ้ยสี่ดอกที่นี่เดี๋ยว
อ้าวบาดจะได้เก็บ น้ำเพิ่นแล้วครับผมบาด
เฮ็ดเพิ่งเขาสีชมพูนี่บ่อีแม่อีพ่อข่อย
แม่น นี่บ่เพิ่นว่าครับผม
<laughs> กำลังเห็นหน้าตาเพิ่นเนาะ
แม่น สวย สวยเลยครับผม แม่นหรือบ่แม่นก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับผม
อ้าว
ทองเหลืองๆครับ
เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นนะ เอ้ย
สุดยอดครับผม
งามแฮงพ่อเตยเอ้ย เนี่ยมาตุกุตะกิเลย
ปาด อลังการครับผม
ยังมีดอกงามพ่อเตย
สวยๆเลยครับ แม่เตยนั่งเฝ้า โอ้เหยียบแป
ใส่
นี่
โอ้
เป๊ะเป็ดเลยครับผม
นั่นละโอ้ย
เอา
เอา ตอนเฮาถ่ายคลิปก็บ่ได้
เปล่าแห้งครับผม
โอ้ย
โอ้สุดยอดเลยครับ
เหยียบเป็ดเป็ดเลย ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่ 21 เมษายน พ.ศ. 2568 นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมันก็พาพี่พาน้องเลาะป่าเลาะเขาคือเก่าละในมื้อนี้เนาะ นำเมืองเห็ดผึ่งละพี่น้องหลังจากเห็ดบดเห็ดขอนงดไปแล้วก็นำเห็ดผึ่งมานี่ 2-3 มื้อแล้วเนาะพ่อเตย
แม่น
กะมันคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาสะออนเห็ดผึ่ง
มื้อนี้ละมื้อแม่เตยจึ้งๆครับผม
น้ำแม่เตย <laughs> เกิดมาก็บ่เคยได้เก็บพี่น้องที่มันดอกงาม จักซื้อเพิ่นจังไดล่ะ <laughs> มันสิแม่นเห็ดผึ่งเขาสีชมพูอยู่บ่ล่ะพี่น้อง เกิดมาก็บ่เคยได้เก็บครั้งแรกในชีวิตของพ่อเตยแม่เตยเด้อพี่น้องนี่หมู่ใหญ่กลุ่มใหญ่ดอกงามๆเลยในมื้อนี้เนาะ
แม่น
หมานกลุ่มเดียวใหญ่เกินคุ้มเลยพี่น้อง เต็มกระตาใหญ่เลยในมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ใช้ตาใหญ่ครับผมมื้อนี้
แม่นก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกทุกหม่องบอนเด้อพี่น้องพาเลาะป่ามื้อนี้ก็มานคือเก่าเป็นเห็ดผึ่งหยังกะเหม็นมาใส่ในเด้อพี่น้องบ่ฮู้ซื่อ
แต่คือสิแซ่บๆแล้วครับขาใหญ่ดีแฮง
บ่เคยได้กินเนาะยังบ่ทันได้ผ่านรสชาติพี่น้องยังบ่ทันฮู้จักกำลังได้เคยเก็บครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง เป็นจังใดกะเม่นมาใส่ในเด้อพี่น้อง บอกชื่อมานำ เอิ้นบ่ถืกก็บ่จัก <laughs> เพราะว่าสีสันเพิ่นเนาะ พ่อเต้ยก็เลยเอิ้นไปนำสีสันเพิ่น ออกสีชมพูเนาะ
แม่น
จักสิแม่นเห็ดเผิ้งเขาสีชมพูเพิ่นหือบ่ก็บ่ฮู้
สีชมพูเข้มๆ ครับผม
แม่น สำหรับมื้อนี้ก็หมานพี่น้อง มื้ออื่นพบพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม